ชื่อป้าดาชื่ออะไรบอกบอกเขาหน่อย
พูดกลาง คุณตายล่ะ
เอา ป้าดาป้าดาชื่ออะไรครับ
พูดกลาง มานิดาสวัสดิวงศ์ค่ะ
อ่าเป็นโรคประจำตัวตอนนี้
โรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันไต
อ่าไตเนี่ยได้ข่าวว่าไตเนี่ยระยะจะต้องฟอกแล้ว
อาระยะสุดท้ายจะต้องฟอกแล้ว
ต้องฟอก แล้วตอนนั้น
ทำเส้นแล้ว
ทำเส้นแล้ว
โอเคเตรียมจะฟอกแล้ว
อ่าแล้วก็ใครมาแนะนำ
อ๋อ
ให้ทาน
โค้ชลี
อ่า
เออโค้ชลีเข้ามาแนะนำก็
มาแนะนำแล้ว พอทานแล้วเป็นยังไงตอนนั้นทานอะไรทานบิทเลยใช่ไหม
อาทานมิตเลอร์นี่แหละ
อ่าเป็นยังไงบ้าง กินกินยังไง
เออกินซองเดียวเอง
ซองเดียวเอง
ก่อนนอนซองเดียวกินซองเดียว
ก่อนนอน อ่า แล้วตอนนี้เป็นยังไงครับหลังจากกินบิทเลอร์
ก็ยังไม่ได้ฟอกไตผ่านไปหนึ่งปีแล้ว
ยังไม่พอกไตค่าเลือดดี
เออผ่านว่าเลือดดีขึ้นมากเออไขมันเบาหวานดีหมด
ไขมันเบาหวานดีหมด แล้วหลังจากนั้นมีอาการอะไรเพิ่มอีกมั้งไง ไม่ถ่ายได้ครับ
อาการ ไม่ถ่ายก่อนนั้นก็กินมะขามแขก
อ่าอะไรอีก
วันละสามเม็ดสามเม็ดมันออกแต่น้ำมันไม่ได้ออกเยื่อออกอะไรอ่ะ
อ้าวเดี๋ยว
แล้วทีหลังพอกินบางทีมันก็ไม่ถ่าย ก็เลย
กินฟิต
ได้
ฟิตก้าตัวสีเขียวใช่ไหม
เออเนี่ยเขาแนะนำของโค้ชลีนี่แหละ
อ่า
ก็กินฟิตก้าฟิตก้า
เป็นไงถ่ายแล้วเป็นไง
โค้ชลี ถ่ายดีมากออกอย่างกับดีท็อกอะ
อ่า
ออกอย่างกับดีท็อกเลยแหละ
แล้วนี่ นี่ได้ได้ข่าวว่าไปไปตรวจสุขภาพมารอบสุดท้ายเรื่องฟอกไตตอนนี้เป็นไงครับผลไต
โอ้ยังไม่ได้ฟอก
ไม่ได้ฟอกค่าเลือดอ่ามีผลเล็บด้วยมีผลเล็บด้วยเป็นไงครับ
ค่าเลือดเออมีผลเล็บด้วย
ผลเล็บเป็นไงปกติหมดเลย
ผลเล็บเดี๋ยวนะ ผลเล็บรูด ไม่ใช่อันนี้นะ
อ่าดูที่มีอันไหนบ้าง ที่เป็นค่าปกติมั่ง
เนี่ย ไหนมันน่ะ
เดี๋ยวหาเยอะมากเยอะมาก
เยอะมา
เยอะมากแต่ผลออกมา
ดีบอกว่าดี
หมอบอกว่าดีหมดเลย
เออปวดเลือด
นี่ตัวนี้ดูไหมไขมัน
โอเค
ไขมัน
อ้าวนี่โอเค
คนปกติต้องไม่เกินสองร้อยตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับร้อยสี่
ร้อยสี่
อ่า
คอเลสเตอรอลร้อยสี่
อ่า
ไตรกลีเซอไรด์ร้อยสิบเอ็ด
อยู่ในอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ปกติมันร้อยห้าสิบ
ใช
เห็นไหมนี่ร้อยสิบเอ็ดเอง
่ เนี่ยผลจากการกินนวัตกรรม
เอช ดีแอล เอช ดี แอล นี่ไขมันดีไขมันดี
อ่า คุณครูนะนี่คุณครูคุณครู
เออเออมันจะต่ำไปหน่อยไขมันเลวไขมันเลวก็น้อยไปหน่อยเนี่ยไขมัน
คุณครู อ่าให้ให้ให้พูดถึงนวัตกรรมบริษัทเดอะเจมแกรนหน่อยว่าเป็นยังไง
อืม ก็กินแล้วดีนะ
ให้ให้ถ้าถ้าสิบคะแนนให้เท่าไหร่ครับ
สิบคะแนนเหรอให้เก้า
อ๋อโอเคนี่แค่แค่เพิ่งเริ่มกินได้ไม่กี่เดือนนะ
เออเพิ่งเริ่มกิน
อ่าเดี๋ยวได้กินชุดใหญ่เข้าไปเนี่ย
เนี่ยจะซื้อชุดใหญ่ลองดู
รับรองได้ อ่าโอเคครับ
เหรอ
สร้างความมั่นใจหน่อยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สร้างมันสร้างความมั่นใจให้กับคนที่กำลังดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
อ่าที่เขาอยากกินเราแนะนำว่าอะไรดี
อ่ะ คุณยายหันมาทางนี้เลยค่ะ สร้างความมั่นใจหนึ่ง
ค่ะ คิดว่าดีนะ
อ่า
คิดว่าดีทีเดียวจากที่เจอมาหลาย ชนิดแล้วก็เคยซื้อมาหลายชนิดแล้วนี่ดีที่สุด
อืม
นะ
ใครที่เป็นโรคแบบเราก็ตัดสินใจได้เลย ไม่ต้องลังเลนะคะ
ค่ะค่ะต้องลังเล
โอเค
ใช่
จ้ะ โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ